ขายสินค้าเหมือนกัน แต่ทำไมคนถึงเลือกซื้อร้านนี้นะคะ หัวข้อนี้เป็นสิ่งที่เจ้าของร้านทุกคนนะคะ ต้องทำการบ้านมากพอสมควรเลยนะคะ และต้องหาข้อมูลวิเคราะห์ร้านอื่นๆในเรื่องจุดเด่นจุดด้อยของแต่ละร้านนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ ซึ่งเราต้อง list ออกมาเป็นข้อๆนะ เพราะว่าการที่เราขายสินค้าเหมือนกัน แต่ทำไมคนถึงเลือกซื้อร้านนี้ เราจะทำให้คนที่เขาเลือกซื้อร้านนั้นนะมาเลือกซื้อร้านเราได้ยังไงเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่เราต้องคิด หนักพอสมควรเลย ทั้งที่สินค้ามันเหมือนกันอะคุณสมบัติเหมือนกันเลย แต่แค่คนละยี่ห้อ ทำไมลูกค้าเราจะไปเปลี่ยนใจลูกค้าได้ยังไง สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกทุกคนเลยนะคะ ว่าแพลตฟอร์ม Shopee เป็นแพลตฟอร์มที่รวมสินค้ามากมายเลยนะคะ ที่เป็นราคาถูกที่สุด เป็นแพลตฟอร์มแห่งการลดราคา ดังนั้นนะคะ กลุ่มลูกค้าที่เข้ามาใช้งานแพลตฟอร์ม Shopee สิ่งที่ลูกค้าต้องการคืออะไร ถูกที่สุด ดีที่สุด ไม่พอใจยินดีคืนเงิน โอ้โห ข้อนี้ทำเอาเจ้าของร้านปวดหัวมากเลยนะคะ เพราะว่าเคยโดนกับตัวมาเหมือนกันนะ ดังนั้นอย่าลืมวางแผนเรื่องกำไรต้นทุนเผื่อส่วนนี้ไว้ด้วยนะคะ สามารถอ่านรีวิวสินค้าได้ ทั้งรีวิวสินค้าร้านค้าได้ด้วยนะคะ คือนี่คือสิ่งที่ ลูกค้า Shopee เขาตัดสินใจที่จะเข้ามาซื้อของบนแพลตฟอร์ม Shopee เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วของในบน Shopee เนี่ยเยอะมาก ทำไมเขาจะมาซื้อร้านเรา นอกจากถูกที่สุดแล้วมันดีที่สุดยังไง อันนี้แหละค่ะคือการบ้านที่เราต้องไปคิด อาจจะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่น รับประกันต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนมาคิดกันนะคะว่า แล้วมันดีกว่ายังไง สิ่งที่จะทำให้เราเหนือกว่าคู่แข่งมีอะไรบ้าง สิ่งที่จะทำให้เราแตกต่างจากคู่แข่งนะคะ อันดับแรกเลย ก็คือเรื่องราคาค่ะ เรื่องโปรโมชั่นที่แตกต่าง โปรโมชั่นเราต้องดีกว่า ถ้าลดไม่ได้ เรามีอะไรแถมให้ลูกค้าได้บ้าง มันแตกต่างกับคนอื่นยังไง ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะว่าบางสินค้ามันลดไม่ได้จริงๆ แต่ทำไมแบรนด์นั้นมันลด ทั้งที่มันก็มีคุณสมบัติเหมือนกันเรา อาจจะเป็นเพราะต้นทุนเขาสูงกว่า ใช่ค่ะ แต่ลูกค้าไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นเราต้องนึกถึงมุมของลูกค้าด้วย ถ้าเราอยากขายได้ ไม่ใช่ว่านึกแค่ว่าเราจะเอากำไรแล้วเราจะขายให้ได้ นึกออกไหมคะ ลูกค้าต้องการของที่ถูกและดี สิ่งที่เราทำได้ก็คือ ถ้าเราลดราคาไม่ได้ เราต้องทำให้เขาดี ต้องทำของเราให้ดีกว่าเขาให้ได้ นะคะ แต่โปรโมชั่นเราก็ต้องดีด้วยเช่นกัน ต้องไปด้วยกันได้นะคะ ต่อไปเรื่องของแถม ของแถมที่ดีกว่า คุ้มค่าสำหรับลูกค้า ของแถมไม่ใช่ธูปไอ้ไข่1บาทแล้วนะ อันนี้จะเป็นของแถมที่เหมือนเอามาทำรูปขึ้นคู่ด้วยกัน อย่างเช่น1แถม1ยาสระผม ถ้าสมมติว่าขายยาสระผมเหมือนกันทุกคนเลยนะคะ แต่เรา1แถม1ยังไง เราไม่ได้แถมยาสระผมอย่างเดียว เราแถมครีมนวด แถมหวี แถมอะไรก็ได้ที่มันทำรูปขึ้นมาคู่กันไปทิศทางเดียวกันได้ที่มันแตกต่างจากแบรนด์อื่นนะคะ สไตล์มินิมอล สไตล์เรียบหรู สไตล์อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป ซึ่งนั่นแหละค่ะจะเป็นจุดเด่นของเราในเรื่องของแถมก็ได้นะ อย่างขายเวย์โปรตีนแถมอะไร แก้ว shake เฮ้ยแก้ว shake ก็แถมหลายร้านนี่ แต่ถ้าร้านเราเป็นแบบอุ๊ยแตกต่างล่ะ เป็นแก้ว shake แบบเก็บความเย็นหรืออะไรแบบเนี้ย คือมันเป็นการเพิ่ม cost แทนการลดราคานะคะ การเอาของแถมเข้ามาเนาะ บางอันลดราคาไม่ได้ก็เน้นของแถมไปก็ได้ นะคะ ต่อไปส่วนลดรับเงินคืนเมื่อ add ไลน์อันนี้สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างก็คือเรื่อง thank you card และอย่างที่บอกไปนะคะว่า ถ้าลูกค้า add ไลน์เนี่ย ลูกค้าจะรับเงิน คืนเป็นบาทเลย 10 บาทอย่างเงี้ย แต่ระวังนะคะ อย่าไปส่งคำนี้ผ่านแชทหรือเอาขึ้นรูปหรือใส่ตรงไหนให้ลูกค้าออกไปข้างนอก ผิดกฎค่ะ สิ่งนี้ที่เราจะทำได้คือการใส่ไปใน thank you card นะคะ ในหัวข้อที่ 3 นี้ ต่อไปนะคะ จัดส่งทุกวันรวดเร็วทันใจจุดเด่น ที่ดีมาก เพราะลูกค้า 80% ไม่ชอบรอของนานนะคะ เราสามารถทำรูป จัดส่งของทุกวันรูปส่งของเร็วทันใจตรงนี้ขึ้นไปโชว์ตรงนั้นได้เลยนะคะ แพ็คของดีมีกันกระแทกของไม่เสียหายผ่าน QC ทุกออเดอร์ รับประกันไปเลยค่ะทำทุกอย่างให้มันดูเป็น Official ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาซื้อของจากร้านเนี้ยเขาจะไม่มีเรื่องในการคืนเงิน ไม่มีใครอยากซื้อของแล้วอยากคืนเงินค่ะ เขาเสียเวลานะ เพราะฉะนั้นการที่เขากดคืนเงินแสดงว่าเขาใช้ไม่ได้ไม่ถูกใจจริง ๆ มันเสียความรู้สึกจริง ๆ นะคะ สินค้ามีเยอะ มีให้เลือก มีสินค้าพร้อมส่งตลอดนะคะ มีหลากหลายหมวดหมู่ มีให้เลือกมี choice ไม่ใช่ขายอย่างเดียว ขาย 4-5 อย่างแค่นี้ ทั้งร้าน ซึ่งแบบบางทีลูกค้าอยากได้หลาย ๆ อย่าง อย่างถ้าขายกิ๊บขายหนังยาง ขายอะไรอย่างเงี้ย ขายเยอะ ๆ ก็ต้องมีหลากหลายประเภทมาก ๆ นะคะ ยิ่งของถูกลูกค้านี่ช็อปเพลินเลย ไอ้บาท2บาทนะช็อปไปช็อปมาเป็นพันก็มีนะคะ ก็เป็นหลักการตลาดนะ แบบบางทีอ่ะเขาไม่ได้ขายบางร้านเนาะ เก่งนะ ที่ขายแบบของ 4-5 บาท 10 บาทอ่ะ เพราะว่าเวลาคนหลักการเวลาซื้อเพลินนะคะ ตั้งใจจะมาซื้อแค่ไม่ถึง100คลิกไปคลิกมา 400-500 เพราะมันเพลินไง นึกออกไหมคะ บางทีอ่ะขายของราคาถูกและเน้นปริมาณอ่ะ ยังได้กำไรมากกว่าของราคาแพงอีกนะ ลองคำนวณกำไรกันดีๆนะคะ เคลมคุณภาพสินค้าโรงงานผลิตอันนี้ก็เป็นจุดเด่นที่ทำให้เราเหนือกว่าคู่แข่งได้นะ ถ้าเรามีนะคะ ถ้าเรามีเรื่องคุณภาพเราแบบแน่นกว่าโรงงานผลิตเรารูปเรามีใส่เข้าไปให้หมดเลยนะคะ รับประกัน โอ้โห อันนี้ควรมีแทบแต่เดี๋ยวนี้แทบจะทุกร้านคือเขามีนะรับประกัน แล้วเราค่อยไปใส่เงื่อนไขข้างล่างเอาในรายละเอียดสินค้าว่า เงื่อนไขคืออะไรถึงจะเปลี่ยนสินค้าให้ใหม่ถึงจะคืนเงินนะคะ แต่ถ้าร้านไหนที่ไม่มีรับประกันนี้ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นร้านที่ได้เปรียบและเหนือแน่นอนเลยคือเรื่องรับประกัน สุดท้าย Gift Voucher นะคะ Gift Voucher ก็เปรียบเทียบเสมือนกับ หัวข้อที่3อะค่ะเรื่องส่วนลดรับเงินคืนเนาะ ซึ่ง Gift Voucher เนี่ยเราสามารถเขียนไปได้นะ คุณจะได้ Gift Voucher นู่นนี่นั่นทำรูปอะไรแบบเนี้ยได้อยู่แต่ไม่ต้องบอกว่า add ไลน์ ตรงนี้นะคะ เราสามารถเหมือนแบบทำให้ลูกค้ารู้สึกรับ Gift Voucher คืน100 บาท หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ มันเป็นกลยุทธ์นะคะที่แนะนำไปแต่ว่าลอง test ดูได้ work ไม่ work คุ้มไหม เนาะลูกค้ารู้สึกคุ้มและเราคุ้มหรือเปล่า หลักการตลาดนะคะ เราอย่าหวังกำไรชิ้นต่อชิ้นสำหรับเต้ยนะ เต้ยจะลงทุนไปก่อน 3-4 เดือนแรก เอายอดมาก่อน เราจะหวังกำไรก็คือประมาณชิ้นที่พันชิ้นที่ร้อยอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะทำให้ลูกค้าทำให้ร้านติด บางคนอยากได้กำไรชิ้นต่อชิ้น คือถ้าชิ้นต่อชิ้นน่ะมันจะทำให้เราอ่ะด้อยกว่าคู่แข่งเยอะมาก เพราะว่าคู่แข่งบางเจ้าอะค่ะ เขาก็เลือกที่จะลดถูกๆลด1 บาท เห็นไหมคะ เคยเห็นไอ้โซน1 บาทไหมที่ยอมเข้าเนื้อค่ะ แต่เขาไม่ได้เข้าเนื้อตลอดนะ เพราะว่าเน้นจำนวนการขายนะคะ พอคนซื้อ1 บาทประมาณสัก10 คน เขาได้จำนวนการขายเพิ่มขึ้นแหละ เขาก็ได้รีวิวแล้ว นึกออกไหมคะ มันเหมือนเป็นการซื้อรีวิวอีกทางหนึ่งเหมือนกัน ถ้าสารสกัดถ้าทุกอย่างมันเหมือนกันขนาดนั้น สิ่งที่ทำให้เราแตกต่างได้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องโปรโมชั่น หรือว่าบริการหรือว่าเรื่องของเรื่องต่างๆนะคะ ซึ่งมันมีผลต่อจิตใจลูกค้าจริงๆ ใครบอกว่าของร้านมอ ฉันจะซื้อร้านมอร้านนี้เสมอไปไม่จริงนะคะ บางทีอ่ะความรู้สึกพอเขาไปเจอการบริการที่ไม่ประทับใจครั้งแรก เขาก็เปลี่ยนใจ นั่นเป็นโอกาสของเรา เวลาลูกค้าเปลี่ยนใจจากร้านอื่นมาซื้อร้านเราอ่ะ เราต้องใช้โอกาสในการคำสั่งซื้อนั้นต้องมีคุณค่ามาก เราจะต้องทำให้ลูกค้าประทับใจ เพราะเขารีวิวดี มันก็จะเป็นผลดีกับร้านค้าเรานั่นเองนะคะ